สวัสดีครับผม วันนี้มาทาบกิ่งมะม่วงครับ นี่ครับ ตุ้มทาบของเรา เป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับมีดทาบครับ ต้องลับให้คมที่สุดครับ มาลองทาบเบิ่งเลยครับ นี่ครับรับแรก วัดกันครับว่ามันสิอยู่ลักษณะใด ปุ๊บประมาณนี้ นี่ครับ การฝานครับ ปุ๊บ มีดต้องคมนะครับ ปุ๊บ มัน ฝาน นี่ครับ การฝานกิ่งครับ ปุ๊บ มีดต้องคมครับ แผลสวยครับ นี่ครับ ลักษณะการทาบ ง่ายๆครับ ใช้บันท้ายครับ ล็อกไว้ครับ เพื่อความสะดวกสบายของเรา ล็อกไว้นะครับปุ๊บ นี่คือง่าย นี่ครับ นี่ครับ เทปพันกิ่งพันเลยครับ พันจากล่างขึ้นบนครับ นี่ซอย บ่ให้น้ำฝนเข้า ครับ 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 นี่ครับ ปุ๊บ เก็บไว้ ปุ๊บ นี่ครับ เอาไว้ประมาณ2 เดือนครับ ประมาณ2 เดือนรากมันสิออกในบริเวณในถุงครับ หลังจากนั้นเราก็มาตัดไปชำใส่ถุงดำครับ แล้วไปปลูกครับ คลิปนี้ก็ มีเท่านี้แล้วครับพอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ เอาส่ำนี้ครับ ด่วนเลยครับ เปิดแผลสวยครับ มาปุ๊บ นี่ครับ ฝานแผล เอา ปึ๊บ แผลสวยครับ ปุ๊บ ปุ๊บ กดหยุดเลย จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มันนี่ครับ เคเบิลไทกับตัวซอยที่ดีที่สุดของผม นี่ครับ ปุ๊บเข้าไป วิ่งเข้าไปปุ๊บ นี่ครับ ออกไปปุ๊บ นี่ครับ มันติดซอยล็อกจริงครับ นี่มันติดซอยล็อกปุ๊บ เก็บมีดไว้ เก็บ ขั้นตอนต่อไปครับ พันครับ ครับ เทปพันกิ่งครับ ปุ๊บ เราต้องจับซอยมันครับ ไว้มันเอียง ไว้มันปิดไปปิดมา พันจากล่างขึ้นบนนะครับ มันสิซอยให้น้ำฝนบ่เข้าครับ หันมาทางนี้นะ นี่ครับ สังเกตได้เลยครับ นี่จะเริ่มมันตรงกันด้านใดด้านหนึ่งครับ พันไปครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ปุ๊บ เรียบร้อยครับ เอาไว้ประมาณ2 เดือนครับ ประมาณ2 เดือนมันสิออกฮากแล้วเราก็มาตัดปึ๊บ เสร็จนี่ไปชำลงถุงครับ แล้วก็ปลูกครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ